เสร็จแล้วค่ะกับการฉีดฟิลเลอร์หน้าแก้มนะคะ ถ้าใครกลัวเจ็บนะคะ จะบอกเลยค่ะว่าไม่เจ็บเลย แนะนำที่นี่เลยค่ะ Justbelle Clinic ย้ำต้องที่นี่เท่านั้นนะ
และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ปากของเมย์ดูอวบอิ่มขึ้นเป็นทรงขึ้นนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักที่เพจ Justbelle Clinic มาได้เลยค่ะ
จะเห็นได้ชัดเลยว่าร่องแก้มของมินเนี่ยดูตื้นขึ้นนะคะ หน้าก็ดูไม่โทรมอีกต่อไปทำให้หน้าดูเด็กขึ้น แล้วก็ยกกระชับหน้าดูวีขึ้นอีกด้วย คุณหมอมือเบามากๆ ไม่เจ็บเลยนะคะสำหรับใครที่อยากปรับรูปหน้าแบบมีนอย่างนี้นะคะ สามารถมาได้ที่ Justbelle Clinic ค่ะ